สวัสดีค่ะทุกคนค่ะ พามาชมนก พามาเดินเล่น ไปฟังเสียงหอบนะคะ <laughs> พามาเดินดูน้องนกนะคะ พามาชมน้องนกกันนะคะ มาเดินหาชมนกชมไม้ค่ะ ขวดน้ำตก ไปหาชมนกชมไม้ค่ะ แล้วก็ ดูบรรยากาศ พระอาทิตย์เริ่มไม่เป็นใจแล้วนะคะในกับการเดินนะคะ พระอาทิตย์เริ่มไม่เป็นใจกับการเดินของวันนี้แล้วนะคะ ว่าจะพาชมดอกไม้ นี่ เมื่อก่อนนี่จะบอกว่า ไอ้กระดาษเนี้ย ต้นนึงอะ หลายหมื่นมากทุกคนค่ะ แต่ของเขารู้ว่าตายหมดแล้ว อย่าถามว่ามาตายเพราะอะไร เห็น ที่เห็นตึกลิบๆไกลๆนู่นนะก็คือโรงเรียนสารสาสน์สุวรรณภูมินะคะ เดินไปด้วยกันทุกคนค่ะ นี่ มะม่วงของคนอื่นเขามีลูกนะคะ แต่ของที่บ้านเขาลูกเป็นพันดูใบค่ะ มีใบให้ดูอย่างเดียวค่ะ ปลูกมาตั้งแต่ปี56นะคะ แต่ก็มีเฉพาะใบค่ะ แต่ลูกชอบต้นอันนี้ค่ะ เวลาที่เขาแตกยอดเขาจะสวย พาชมบรรยากาศ รอบหมู่บ้านนะคะ อีกหนึ่งวันนะคะ ที่ ฝนก็ตกเหมือนเดิมนะคะทุกคน ทุกเช้านะคะ เป็นอาจินนะคะ <laughs> ตกได้ทุกวันนะคะ อันนี้จะสีขาว เพราะเป็นคนที่ชอบรั้วสีขาวมากเลย แต่ตอนที่ทำ ช่างไม่ยอมทาให้รั้วสีขาว ช่างไม่ยอมทาสีขาวให้ ช่างปลูกต้นไม้ให้เลย ไม่ยอมทารั้วสีขาว ทุกอย่างที่บ้านเป็นสีขาวหมดยกเว้นรั้ว นะ พาชมบรรยากาศ อาจมีเสียงรถหน่อยนะคะ เพราะว่า เริ่มจะออกทำงานกันแต่ว่าวันนี้รู้สึกว่าทุกคนจะต้องไปสาย เมื่อวานตรงนี้ เดินไม่ได้เลยนะคะ เพราะว่าท่วมหมดเลย วันนี้น้อยหน่อยค่ะ วันนี้น้อยหน่อยไม่ค่อยท่วม ท่วมนิดเดียว แต่เมื่อวานตรงนี้เดินไม่ได้นะคะ เมื่อวานตรงนี้เดินแล้ว หมดเลยน้ำมีแต่น้ำเดินไม่ได้เลยกะว่าเมื่อวานนี้จะเดินจากเนี้ยแล้วก็วนไปหาสโมสรนะคะ วนไปตรงฝั่งนู้นข้างหลังก็จะเป็นสโมสรกับสระว่ายน้ำแต่วันนี้เดินไม่ได้ค่ะ เพราะว่า วันนี้เดินได้แต่ว่าเมื่อวานเดินไม่ได้ โอเค พากันเดินออกกำลังกายวันนี้วันละหน่อยนะคะ บ๊ายบายค่ะ ไปบ๊ายบายกันตรงไหนดีเอ่ยกับต้นไม้สีเขียวสวยๆแล้วกันนะ นี่มีดอกให้ด้วย ต้นจำปีหรือต้นอะไรสักอย่างเนี่ยค่ะบ๊ายบายนะคะทุกคนค่ะ ไปเจอกันคลิปต่อไปค่ะ ทุกวันนะคะมาออกกำลังกายกับฮารุนะคะ